สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม F P S เวอร์ชันนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับ เราก็มาแบบว่ายังไง อัปเดตข่าวสารสักนิดสักหน่อยนะ อ่าฮะ ซึ่งการอัปเดตข่าวสารนี้ทำให้ผมแบบว่าตื่นเต้นและก็ตกตะลึงมากเลยนะ ก็เมื่อที่ว่าผมทำคลิปไปนะว่า มันจะมีการยังไงอ่ะ เปิด quest epic ใหม่ใช่ไหม เป็น quest epic สอง ก็ผมคิดว่าสามตัวละครที่มานะ นั่นก็คืออ่าแม็กซิม่านะซีโร่แล้วก็อินิสนะ ที่ผมบอกว่ามันเป็นกรอบม่วง แต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือว่า เฮ้ย มันเป็น บี เอส นะ เออ มันเป็น บี เอส ก็หมายความว่า เกมมันแจกกับเพื่อนๆ เย้ เกมมันแจก อ่า fighter นะสามตัว บี เอส อ่ะฮะ ผมจะเรียงจากลำดับนะ เอ่อ เอาเป็นว่าความเก่งกาจของตัวละครนะ อ่า เอาจากแม็กซิม่าแล้วกันนะ แล้วก็ซีโร่ แล้วก็ อ่า อินิสนะ อ่า ก็มันมีในบอส อ่า epic นะที่จะเข้ามานะ ผมสงสัยว่าก็คงต้องเคลียร์ เคลียร์ไอ้ quest epic ของ epic หนึ่งก่อนนะ ให้หมดก่อนถึงจะเปิดนะ ผมคิดอย่างนี้นะ เพราะ ตัวเก่งๆอย่างนี้มันต้องมีเงื่อนไขนะ ถึงจะสามารถเปิดได้อ่ะ อืม แล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะ อ่าฮะ ไอ้พลังค่าเริ่มต้นอ่ะ อันนี้ของแม็กซิม่านะ อ่า ไปดูหน่อย อ่าฮะ ไอ้ค่าเริ่มต้นของค่าพลังใช่ไหมของ quest epic นะ อืม สองนะ ของแม็กซิม่านะ บี เอส อันนี้ตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพันหกร้อย นะ ก็รู้สึกว่าจะไม่เยอะนะ แต่ถ้าด่านสูงๆไปผมคิดว่า อาจจะถึงแสนนะ เออ อาจจะถึงแสน เพราะว่าไอ้เนี่ย epic หนึ่งนะ มันก็ตั้งเจ็ดหมื่นนะ โอ้ย เยอะอยู่นะ ต้องมีค่าพลังอ่ะ แล้วก็ค่าด่านพลังสุดท้ายอะนะ ของอ่าโอรุจินะ อันนี้ขนาดแค่กรอบทองพี่แกปาไปตั้งยังไงอ่ะ แปดหมื่นนะ เยอะมากๆอ่ะ แปดหมื่น ผมตีว่าอาจจะทะลุแสนนะสำหรับ บี เอส สำหรับ บี เอส บอสของต่อไปนะ สูงสุดนะ อาจจะเป็นแสน คือถ้าว่าใครอยากได้ บี เอส อ่ะ ทั้งสามตัวครบนะ ต้องมีค่าพลังว่าอาจจะเป็นแสนนะ อันนี้ผมคิดไปเองนะ เออ อาจจะมา โอ้ย สุดโลกเลยแหละ เออ แล้วก็มาที่ไอ้นี่นะ Carnival Memory Card อันนี้ผมรู้สึกแบบว่าไงผิดหวังนิดหน่อยนะ เพราะส่วนตัวผมคิดว่า เฮ้ย มันต้องแจกเมมว่ะ มันต้องแจกเมม มันต้องแจกเมม แต่มันดันเป็นการแจกนะ ไอ้รู้สึกว่าถ้าผมดูไม่ผิดนะ จะเป็นตั๋วเลือก fighter นะ เออ จะเป็นตั๋วเลือก fighter นะ ซึ่งมันจะมีการทำแต้มทั้งหมดก็คือ แปดหมื่น นะ หรือปะ แปดหมื่น ใช่ไหม เออ แปดหมื่น นะ ซึ่งจะสามารถได้ไอตัวเนี้ยครั้งแรกสองชิ้นนะ อ่ะฮะ แล้วทำแต้มครั้งต่อไปประมาณ สองหมื่น นะ ก็รวมๆแล้วก็ได้ทั้งหมดประมาณหกใบหรือเปล่า เออ ที่ดูนะ หกใบ อ่ะฮะ และอันนี้ไม่ต้องห่วงครับ ผมทำการบ้านมาดี เหมือนผมจะรู้แก้วนะ รู้ว่ามันยังไงอ่ะ มันจะสามารถยังไงมีมานะสำหรับไอ้ Carnival Memory Card นะ ผมพาไปดู <laughs> ผมเตรียมมาแล้วครับ เป็นร้อยกว่าใบอ่ะ เออ ไม่ได้มันรู้ไป อ่าฮะ ห้าดาว หกดาวพวกเนี้ย อืม ห้าดาวผมมีไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว เออ โอเค แล้วก็สำหรับการรวม memory นะ ไอ้นี้คือนะ ณ อนาคตพรุ่งนี้นะ ไอ้นี่คือการรวม memory นะ รวม memory ที่จะอัปเดตนะ ก็มันจะสามารถรวม memory ได้สูงสุด สองชิ้นนะ เอส เอส สองชิ้น แต่ที่ผมไปคุยมาจากเพจต่าง เพจต่างๆนะ เออ ผมว่าไอในอนาคตอ่ะ มันต้องมีแบบว่ารวม บี เอส ได้มากกว่านี้นะ ได้อาจจะสามารถรวมได้ตลอดกาลเหมือนกับการรวมซองจุดหมายทั้งสีทองสีม่วงนะ ต่อไปนะ อันนี้ต่อไปนะ อาจจะคิดว่าอาจจะต้องมีมาแน่นะ อ่า และไม่ใช่ว่าจะยังไงอ่ะ awake แค่ memory นะ มันยัง awake ดาวการ์ดด้วย เพื่อนๆ เตรียมล้างบี้ล้างผลาญการ์ดได้เลย ถ้าจะทำคานิวันนะ อ่า และมันมีการ return ของ เอส เอส นะ ชุดที่หนึ่ง volume หนึ่ง volume หนึ่ง ก็คือ อ่า อาทิน่า และก็น้องไมค์นะ น้องไมค์สุดเซ็กซี่ของเรานะ โอเคครับ ผมก็ขอจบการอัปเดตเป็นแค่นี้นะ อันนี้ผมเอามาแค่คร่าวๆนี่ผมว่า เฮ้ย น่าสนใจนะ อ่า น่าสนใจ ครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะ แล้วก็มารอผมสุ่มหาเคก็คุราสโนกันได้เลยนะ สองตัวนี้แหมยังไงผมก็ต้องเอาไว้ได้ครับ ต้องเอาไว้ได้ ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองและก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เล่นเกมนี้อ่ะฮะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ bye bye